สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับการแกะกล่อง iPhone13 สีชมพูนะครับ ผมได้สั่ง pre-order ไป วันที่ 1 ตอนนี้วันที่ 9 นะครับ ของได้มาส่งแล้วนะครับ ESL เข้ามาส่งประมาณตอนเที่ยงนะครับ แต่ว่ายังไม่ว่างแกะกล่องนะครับ ก็เลย ค่ำนิดนึงนะครับ เพิ่งจะได้ แกะกล่องตั้งใจแกะกล่องนะครับ คราวนี้รู้สึกว่ากล่องจะบางลงหรือเปล่าครับ อันนี้ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับ เมื่อเทียบกับ iPhone 12 ที่ได้แกะไปก่อนหน้านี้รู้สึกว่ากล่องภายนอกเนี่ยบางขึ้น เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าข้างในน่าจะเท่าเดิมอยู่ครับผม เรามาแกะกันเลยครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเจอ iPhone13 สีชมพูนะครับ แค่ดูจากกล่อง เฉยๆเราก็มีความ รู้สึกว่าสวยแล้วนะครับ เมื่อเราเทียบกับ ตัวกล่องของ iPhone 12 นะครับ กล่องมีขนาดเท่ากันทุกด้านเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง 6.1 นิ้วเท่ากัน iPhone 12 ที่ผมได้แกะกล่องไปก่อนหน้านี้เป็นสีขาวนะครับ 128 กิก แต่สีชมพูเนี่ย 256 กิกนะครับ บอกก่อนเลยนะครับ เครื่องนี้ไม่ใช่ของตัวเองนะครับ เป็นของ พี่สาวนะครับ ยืมมาแกะกล่องก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ส่งให้กับเจ้าของใน เร็วๆนี้นะครับ พอดีไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ โอเค เรามาแกะ ด้านหลังเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันไม่มีซีลพลาสติกแล้วนะครับ เขาน่าจะแบบลดโลกร้อนนะครับ ให้ใช้พลาสติกเนี่ยน้อยที่สุด เขาเลยแบบมีที่ให้แกะนะครับสองด้าน ตรงนี้นะครับ ด้านบนข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูตัวเครื่องด้านในกันเลยนะครับ ต้องงัดนิดนึงนะครับ ดึงทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ โอ้ สวยมากเลยครับผม ในกล้องนี้รู้สึกว่าจะสีอ่อนไปนิดนึงนะครับ แต่ตัวจริงเนี่ยก็ชมพูอยู่นะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ คราวนี้รู้สึกว่ากล้องเนี่ยครับ จะใหญ่ขึ้น พอสมควรเลย สวยมากครับผม ต่อให้เป็นรุ่นไม่โปรนะครับ แต่ว่าความสวยก็ไม่แพ้กันนะครับ สีชมพูคราวนี้ทำมาได้ดีนะครับ สวยมาก โอเค เดี๋ยวเรามาลอกที่แปะหน้าจอกันเลยครับผม ให้ดูรอบๆนะครับ เรามาเปิดเครื่องกันเลยครับ ตอนนี้ได้ทำการ รีเซ็ตเครื่องเสร็จแล้วนะครับ โอเค เรามาดูของในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันแรกก็เป็นคู่มือกับเข็มจิ้มซิมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ Apple แล้วก็สายชาร์จ USB C to Lightning ครับผม
ซึ่งอยากบอกว่ามันไม่มี อะแดปเตอร์เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนกับ iPhone 12 เลย
จุดเด่นที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือตัวติ่งนะครับ ที่เล็กลงนะครับ แล้วก็ ลำโพงนะครับ รูลำโพงตรงนี้นะครับ รูลำโพงก็จะ ขึ้นมานะครับ นิดหน่อย มาอยู่ชิดกับขอบนะครับ โดยรวมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นกล้องนะครับ ที่ตำแหน่งการวางเนี่ยเปลี่ยนไปจาก iPhone 12 นะครับ ที่วางต่อกันนะครับ เปลี่ยนเป็นวางทะแยงมุมนิดนึง ถ้าถามโดยรวมนะครับ ก็คือเหมือนกันเลยครับกับ iPhone 12 <laughs> มีเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าสวยนะครับ
ต่อไปนี้จะเป็นการให้ดูรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องของ iPhone13 นะครับ
เมื่อเปรียบเทียบนะครับระหว่าง iPhone 12 กับ iPhone 13 นะครับ สีชมพูนะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะครับ iPhone 13 สีชมพูนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ย iPhone12 สีขาวนะครับ เมื่อเปรียบเทียบนะครับ เราดูที่กล้องนะครับ เห็นว่ากล้องเนี่ยใหญ่ขึ้นพอสมควรเลยนะครับ สามารถ เห็นได้ชัดเลยว่าใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นมากๆครับผม ส่วน body นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ iPhone 12 จะมีร่องรอยนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้งานหนักมาก <laughs> มีรอยหล่นอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ น่าเกลียดอะไรนะครับ ใช้งานจริงๆเลยนะครับ แล้วก็กะว่าจะไม่ขายต่อเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าสภาพแล้วก็คือแบบ ยับเยินนิดนึงนะครับ ด้านข้างปุ่มอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่า มีการปรับ ที่ปุ่มนิดนึงนะครับ ของ iPhone 12 ของ iPhone 12 นะครับ จะอยู่สูงกว่านิดหน่อยนะครับ iPhone 13 ก็จะกระเถิบลงมานิดหน่อยนะครับ ให้ดูนะครับ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะใส่เคสร่วมกันไม่ได้นะเทียบกันนะครับ สีก็คือ iPhone 12 เนี่ยจะสี เข้มกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นเข้มในโทนอ่อน มากๆเหมือนกัน เป็นสีชมพูที่อ่อน อ่อนจนถือมือเดียวเนี่ย บางมุมเนี่ยครับ เราจะเห็นว่า ก็คือสีขาวนี่แหละ แต่ถ้าเราเอามาเทียบกันแบบนี้นะครับ เราจะเห็นชัดเจนแล้วว่า อันไหนสีชมพู อันไหนสีขาวนะครับ โดยรวมก็คือสวยนะครับ <laughs> ส่วนด้านหน้านะครับ เรามาดูที่ติ่งนะครับ จะเห็นว่าชัดเจนเลยนะครับ iPhone 12 มีติ่งที่ยาวกว่านะครับ นิดนึง แต่ว่าตามความคิดเห็นนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต่างอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าใช้อยู่เครื่องเดียวแบบนี้ครับ มันก็มีติ่งอยู่ดี โดยรวมคิดว่า ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ กับ ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ส่วนตัวก็ยังจะใช้ iPhone 12 อยู่นะครับ ด้วยความคล้ายคลึงกันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะกับ งบประมาณนะครับ ไม่ค่อยมีงบนะครับ <laughs> ในช่วงโควิดนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าใครที่จะซื้อ iPhone 13 เนี่ยรุ่นใหม่ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะครับ มันสวยขึ้น แล้วก็มีติ่งเล็กลง บวกกับมีกล้องที่ดีขึ้นกว่า iPhone 12 อยู่พอสมควรนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจนะครับ ว่าจะซื้อสีขาวหรือสีชมพูดีนะครับ สามารถดูจากคลิปนี้ในการตัดสินใจได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ